ชื่อเหลือเกินว่าเหล่านักเสี่ยงโชคหลายๆคนก็คงคิดถึงและรอคอยแนวทางจากเธอคนนี้กันอยู่ไม่น้อยสำหรับอ๋อมสกาวใจ นักแสดงชื่อดังที่ก่อนหน้านี้เธอได้ผันตัวไปลงเล่นการเมืองด้วยการลงสมัครสสในนามของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง ซึ่งทำให้เธอนั้นต้องยุติบทบาทในการแจกแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้แฟนคลับไปห่วงระยะเวลาหนึ่ง และล่าสุดวันที่ 30 กันยายน 66 อินสตาแกรมส่วนตัวของอ๋อมโอมสกาวใจ ได้มีการเคลื่อนไหวที่ทำให้คนทั้งวงการหวยไทยแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนรอคอยกันมานานกับการออกมาแจกเลขเด็ดน้องกระดิ่ง ของสาวอ๋อมสกาวใจนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับโหลใบใหญ่ที่ภายในเต็มไปด้วยน้องกระดิ่งและกระดาษที่เขียนตัวเลขเอาไว้เทเหลือให้น้องเลือกขึ้นมาเป็นแนวทางให้แก่ผู้ที่ติดตามสาวอ๋อม ซึ่งเธอก็ได้เขียนแคปชั่นประกอบภาพแบบสั้นๆ เอาไว้ว่าน้องกระดิ่ง งานนี้ทำเอาผู้คนแห่แหนกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นจนอินสตาแกรมแทบจะระเบิดกันเลยทีเดียว เลขเด็ดอ๋อมสกาวใจเปิดโหลน้องกระดิ่งแจกโชคงวดนี้วันที่ 1 ตุลาคม 66 และหากไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ทีมข่าว Bright Today Bright Today ก็พร้อมแล้วที่จะพาเหล่าผู้ล่ารางวัลใหญ่เงินล้านได้มาร่วมค้นหาเลขเด็ดจากน้องกระดิ่งไปด้วยกันเผื่อจะได้แนวทางไปซื้อลอตเตอรี่กันในโค้งสุดท้ายก่อนถึงเวลาหวยออก 14:30 น.วันนี้ โดยตัวเลขที่น้องกระดิ่งเลือกขึ้นมาในงวดนี้นั้น ประกอบด้วยดังนี้ เลขเด็ดอ๋อมสกาวใจหวยน้องกระดิ่ง 2 4 7 3 เลขท้าย 2 ตัว 24 23 27 47 43 73 เลขท้าย 3 ตัว 247 243 273 473 ด้วยความแม่นความปังของน้องกระดิ่งทำให้หลายๆ คนติดตามเป็นแฟนคลับมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ที่อ๋อมกลับมาแจกอีกครั้ง ซึ่งหากใครที่ยังไม่มีแนวทางหรือเลขเด็ดในดวงใจก็สามารถนำชุดตัวเลขจากน้องกระดิ่งไปเป็นตัวเลือกประกาศอบการตัดสินใจลุ้นเสี่ยงโชคกันในงวดนี้ได้ตามสบาย ขอให้ทุกท่านโชคดีได้เป็นเศรษฐีประจำงวด